กลับเข้าสู่สนามมวยเพชรบัญชาครับนี่คือรายการศึกรวมพลคนสมุยนี่คือจังหวะ2ของ ฉลามเพชรนะแล้วจังหวะนี้ครับเกี่ยวไว้แล้วเตะฮะของเตาฟิลด้วยได้ว่าเหลี่ยมมวยนี่ ไม่แพ้กันเลยนะชั้นเชิงไม่แพ้นี่เข่าลอยเด็ดๆฮะจากฉลามเพชรแล้วพยายามจะศอกแต่ไม่ถึงฮะ แขนเตาฟิลกั้นไว้ก่อนเอามาดูผลคะแนนในยกนี้ฮะ
Score point from round 2 just 1 10 9 just 2 10 10 just 3 10 9
10-9 2 เสียง 10 เท่ากัน 1 เสียงนะครับ เป็นทางด้านของฉลามเพชรที่ได้ไป2เสียงในยกที่2นะเอาก็ถือว่า ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ยังคงลุ้นได้อยู่นะฮะ แล้วเรายังเหลือโอกาสอีก3ยกด้วยกันนะครับ เอาละกรรมการผู้ชี้ขาดนะกรรมการเรือโทอวยพรเขียวกุ้งนะครับ
Round 3.
ทางรายการศึกรวมพลคนสมุยครับขอขอบคุณครับธนาคารกรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืนธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมปตท.ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคตผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนแอกรีไอดีที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกครับ
ขอขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุย สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติกอินไลน์ โปรอินไซต์คอมพานีลิมิเต็ด บานาน่าแฟนซีรีสอร์ท บ้านเฉวงรีสอร์ทแอนด์สปา และสนามมวยเพชรบัญชา สนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ค่ะ
เอาละมาดูที่เวทีกันต่อนะตอนนี้ยังเร่งเครื่องกันทั้งคู่นะโอ้ยสองน้ำกระจายครับเข่าไปครับเตาฟิล เริ่มเปิดเกมวงในกันแล้วนะในยกนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดินเข้าหาครับฉลามเพชรสองมาครับเตาฟิลต่อยไปไม่โดนฮะเตะลำตัวไปครับเตาฟิลเตะขึ้นมาครับฉลามเพชรเตะอีกทีฉลามเพชรเตะขาครับเตาฟิล จังหวะเตะมานี่โดนเกี่ยวขาไว้ตลอดนะฉลามเพชรต้องระวังครับแลกแข่งกันครับ สอไปครับฉลามเพชรหมัดแล้วตามด้วยเตะก้านคอแต่ไม่โดน ศอกกลับแต่ก็ยังไม่โดนเตาฟิลล็อกไว้ ล็อกแบบนี้กรรมการต้องแยกครับ เรียกได้ว่านี่ทางฉลามเพชรนี่พยายามออกอาวุธแบบครบเครื่องนะฮะ แต่ว่าคือยังโดนอย่างไม่เต็มที่นะครับ ในขณะที่เตาฟิลนี่อาวุธแม่ไม้มวยไทยก็ โอเคเช่นกันนะฮะ สำหรับประสบการณ์การชกที่ยังไม่เยอะขนาดนี้เตาฟิลนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตั้งกำแพงไว้ครับเตาฟิล
ก็ถือว่าเตาฟิลสู้รุ่นพี่ฉลามเพชรได้อย่าง คู่ขี้สูสีเลยนะคะโค้ชเช
ใช่ครับ อ้าวโดนดึงลากจนลื่นล้มไปนะฮะ ลุยกันต่อนะครับ ฉลามเพชรเตะลำตัวครับ ฉลามเพชรเตะลำตัวเตาฟิลเกี่ยวไปแล้วเตะขาครับ เตาฟิลถีบลำตัวครับสายลำตัว ล็อกกันไว้ฮะเข่ามาครับแล้วศอกไปครับ ถีบไว้ครับออกซ้ายหน้า เข้ามาพยายามเข่าฮะแล้วเตะลำตัว แหมเรียกได้ว่าฉลามเพชรเข้ามาทำนี่เตาฟิลก็ให้คืนครับ
ก็ดูว่าอาจจะล้าๆเหนื่อยๆไป นิดนึงนะคะ ลดลงไปนิดนึงยกนี้ยกที่3แล้ว
เตะมาเตะคืนครับ ฉลามเพชรเตะมาเตาฟิลเตะคืนฉลามเพชรเตะมาเตาฟิลเตะคืนถีบดักไว้ครับเตาฟิลถีบบาทาโลภะครับฉลามเพชร เอาละยังมีแรงกันอยู่หรือเปล่าครับ เข้าไปครับเตาฟิล แหมเหมือนท่าทางจะเริ่มหายใจออกปากกันทั้งคู่แล้วนะตอนนี้เตะมาเตะคืนครับเตะมาเตะคืน ถีบไปครับเตะลำตัวแล้วเตะคืน ให้มาให้กลับไม่โกงศอกไป แล้วเตะครับแล้วเตะคืนมาเกี่ยวไว้แล้วเตะอีกทีครับ ถีบไปครับ เข้ามาแล้วเตะหมดยกหมดยกพักกันสักครู่หนึ่งรายการศึกรวมพลคนสมุยครับมาดูภาพช้าๆในยกที่3ในจังหวะนี้แล้วเตะขาแล้วเตะขาย้ำครับ แต่ข้างบนนี่ก็เปิดโอกาสให้ทางด้านของฉลามเพชรเข้าทำเหมือนกันฮะเตะสูงมาครับฉลามเพชรเตะสูงย้ำอีกทีแล้วโดนเตะขาอีกทีจังหวะนี้โอ้โหถึงกับเซเลยฮะ เอาละ ต้องมาดูผลคะแนนว่ากรรมการเห็นเป็นยังไงครับในยกที่3
Score point from round 3, just 1 10 10, just 2 10 9, just 3 10 10.
10 เท่ากัน2เสียง10 ต่อ 9 1 เสียงนะครับ
Round 4.
เรียกได้ว่าคะแนนยังไม่ขาดนะฮะ ยังมีให้ได้ลุ้นอยู่นะครับตอนนี้ ต้องมาดูว่าเป็นยังไงนี่โดนเตะขากวาดลานล้มลงไปก้นจ้ำเบ้าเลยทีเดียวครับฉลามเพชร ฉลามเพชรเข้ามาพยายามต่อยลำตัวโดนเตะขาย้ำที่เดิมแล้วทีบดักไว้เตะคืนมาแล้วเตะคืน เตะแลกหมัดหมัดแลกเตะโอ้ย ล้มลันพันตูกันไปหมดแล้วตอนนี้เข้าไปหมัดซ้ายครับ ศอกซ้ายครับแล้วหมัดซ้ายโอ้หน้าหงายครับฉลามเพชรโอ้โดนเตะล้มลงไปแล้วครับฉลามเพชรกรรมการนับกรรมการยุติการชกเรียบร้อย
เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะคะว่าโดนลูกไหน นี่ค่ะเริ่มด้วยหมัดก่อนศอก หมัดและเตะ
Let's see highlight on the screen.